ได้ไหนเฮียเช้าอะ
กำลังห้าแม่ง error ทุกเซิร์ฟเลย
เฮีย นี่น้องกูแนะนำเกมเนี่ยน้องกูแนะนำเกมนี้มาบอกสนุกมากเลย
โอ้
เนี่ยไอ้เฮีย ไหนวะ
น้องรู้ด้วยไง
น้องกูเล่น Roblox ทุกวัน เนี่ย easy obby เนี่ย
แค่ชื่อก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ
เหี้ย น้องกูแม่งชวนกูจะเล่นเกมแบบเนี้ยไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ไอ้เหี้ย แล้วกูก็จะชวนมันเล่นแต่ Specter ไอ้เหี้ย
เนี่ย
แล้วดูมันเล่นเกมเลย
Specter มันจะมีตั้งค่าให้นี่ให้มี jump scare โคตรน่ากลัว
จริงปะวะ
ไอ้เฮียนี่แม่งมีแต่เจ็ดคน
ลองหน่อยก็ดีเหรอเอาวะเอาวะเอา
เออ
Specter ป่ะ
ได้ผมได้
เว้ย
เออมา Specter ดีกว่าไอ้เหี้ยมา
มาจอยตามกูไหม
ได้เลย
เอาแบบมีตั้งค่า
คือบอกตั้งค่าตรงไหน
jump scare นะวิวข้อแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอะข้อแบบใจเต้นเต้นอะตุกตักตึกตักอะ
มึงต้อง
เล้าใจ
ตั้งค่าเอง
เออกูจะจังคายกูนุ แบบว่าไง กู jump scare ทีเดียวควยกูกระโดดออกมาแบบ กูต้องการแบบนั้นเลยข้อแบบข้อเป็นคอนเทนต์อะ
คุยกัน คุยกัน
วันนี้มึงได้ไปเล่นบาสป่าวะวิว
โคตรโตกันเลย
เออบ้านกูเหมือนกันไอ้เหี้ย เสียดายว่ะอยากไปเล่นบาส
แต่พี่วิวรู้จักคำว่าฮี่
ซึ่งไม่มีใครไปเลยมั้ง
เมื่อกี้ใครพูดคำว่าเหี้ยนะ
เอ๊ะมึงกด มึงเข้าปุ๊บกด setting ข้างบนเลยแล้วก็มันจะมี jump scare
เนี่ย jump scare กูเห็นแล้ว
มึงกำลังปิด เอากำลังปิดให้มันอยู่กลัวพวกมึงหัวใจวายตายไง
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกก็พอ เกมแบบนี้มัน ไม่ควรมีเนี่ย ไม่ควรมี jump scare
เอ้ยมันเปิดอยู่แล้วของกูอะ นี่มี classic mode ด้วยนะนี่ไง classic mode คืออะไรวะ Scary Ghost Modern
กด พวกพวก
อ๋อโมเดล
พวกพี่สร้างกันยังอ่ะ
อ๋อเป
พวก็พี่สร้างกันยัง
นโมเดลผีดิเก่าๆอะไม่เอาอะ
พวกพี่สร้างกันยัง
ไม่รู้ไอวิวสร้างยังวะ
ตั้งแล้วจอย
private ใช่ไหมวิว
กด เออกด private
server code นะหรือ
จอย
ตามมา
จอยวะ
ตามมาตามมากดเข้าเลย
code server code อะไรพี่
ไม่มีโค้ดมึงเลื่อนดูดีๆ
โอ้ยเฮียนี่ public นี่ว่า
เตะคนได้เร็วๆ
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
เตะทิ้งนะ
เบ็ดเบ็ดคุย
server code อะไรอ่ะ
ไม่มีโค้ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็มันมีให้ใส่
เข้าไปที่ Public เข้าไปที่ Public ไม่เฮียนี่มันไม่ได้ตั้งเซิร์ฟไอ้นี่
อ๋อ Master King Ghost โอเคโอเคมาแล้วมา
ตินเข้าใจแล้วพิมพ์โลบอก
โอ้ยมันถามว่าใครพูดภาษาอังกฤษได้วะ
โค้ดก็มีเนี่ย121423
ไอ้เหี้ย เราข้อ EMF
เหี้ยคือเหี้ยอะไร
ADK เปล่า
อ๋ออีเมลคือที่วัดผีไอ้สัส
ไม่ใช่ ADK
และตินอยู่ไหน
ตีเข้ามาอย่างเนี้ย
กดเพย์แล้วกดพับสิ ออกมาไม่รู้อะ
แล้วนี่ใครเนี่ยไอวิว
เนี่ยยังไงเอา
ไม่ใช่นี่ใครเนี่ยไอ21 XZ แล้วนี่ใครเนี่ย
ก็เนี่ยแหละครับ
มึงสร้างห้องหรือว่าอะไร
มึงเข้าตามมาแล้วมึงก็กดตัวเพแล้วมันก็มีคำว่า public อันแรกเลยอะมึงกดเข้ามาเลื่อนหาชื่อไอเฮียวิวอะมันชื่อ Master King God 666อะ
อาจารย์ราชา
มาอะไรนะมึงถ้าแปลไทยแม่งจะเฮี้ยมากเลยนะเว้ย คือปรมาจารย์ราชาพระเจ้า666อะ
ไอ้ใครเข้ามาไม่ใช่ตินเลยทุกคน
ถ้าเขาลองดู setup หน่อยดิ ไอ้เฮี้ยกูดูไม่ได้อะ
กูเข้าห้องวิวไม่ได้เต็มเลย
ยังไม่เต็ม
ของกูมัน4 ต่อ 4เลยใช่ไหม
มันไอ้เฮี้ยมันคนแยะมึง host จังวะวิวไอ้เฮี้ยขนาดในเกมยัง host เลย
ก็เหี้ย
กด ready กด
คนเราบอกกัน
ready กด ready
คนเลยที่
ไอ้ตีนกด ready
ข้างๆสตาร์ทอะ
เหี้ย เหี้ย มาแล้วมาไปเลยไปเลย map อะไรวะวิวข้อ map ตึงๆนะ
ไอ้เหี้ยลืม set up map
นั่นไงกูกะแล้วไอ้เหี้ยไป map บ้านโง่ๆอีกอะ
ไม่มันให้เลือกโอ้ arcade
เอาแบบตึงๆเลยข้อแบบตึงๆอะ แบบ เข้าไปแล้วแบบโอ้ อย่างเงี้ย
เอาแบบ
เอาแบบข้อแบบหัวใจกูวายตายแบบ เอาเลยไอ้เหี้ยเอา
กูกำลังนึกอยู่
ไอ้ที่มึงนึกนานจังวะ
มันจะมีแบบหนึ่งที่เยี่ยมากอะ
โรงพยาบาลไงวิว
มีที่ไหน
มีก็เคยเล่นกันไง มันจะใช่โรงพยาบาลป่าวะไอ้ที่มันเป็นตึกร้างๆอะ
กองไซรัมนะ ว่าแบบ hard เอ้ย medium พอ
เฮ้ยโห จบแล้ว โอ้แล้วไม่น่ากลัวแล้วกูสบายแล้ว กูเล่นเกมมาริโอยังมันกว่านี้
มีเดียม
กูเล่นเกมมาริโอกูยังกลัวกูจะโดน
ไอ้
monster ต่อยอ่ะไอ้เหี้ย
ปอม ปอมปอม
โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้คลิปวันพีซไอ้เหี้ยห้องมึงอะไอ้เหี้ยวิวโคตร clickbait อะ แม่งยอดวิวแม่งเพิ่มไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
ร้อยก็คนนี่
ไอ้เหี้ยเข้ามาดูอะไรกันวะ เข้ามาดูคือแค่ you feel my heart ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรกันวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช้
โอ้ยกูหยิบไฟฉายมาเกินวะ drop ไงนะ drop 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 โอ้โอ้ lag lag โอ้ค้างไอ้เหี้ย
แต่น่าสุดยกเว้นติ๊กเกีย
ค้างไอ้เหี้ย กูค้างไอ้สัตว์
ไนวิชั่นแล้ว ตอนนี้กูถือ
กูยังเห็นแค่รอดไปอยู่นะ
กูค้าง
เล
โอเคกู drop ละ drop ไฟฉายทิ้งมาละ โอ้
ยิ่งกว่าเล่นไอ้แม่
แล้วทำไมกูวิ่งอย่างนี้เนี่ยทำไมกูมอบอยู่วะ
ยังอะไร อืม อืม ใครอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย
ทำไมกูวิ่งไม่ได้เงี้ยเนี่ย พวกมากันอย่างเนี่ยทำไมกูเห็นกันอยู่แค่เนี้ย
แล้ว
มาละ
ไอ้เมื่อนี่มึงใช่ไหม
เออกูเป็นไอ้กูเป็นดำ
โอเคตัวกูไอ้วิวเหมือนกันนี่
เลสิตไว้เฮียเลสิตไว้
กูกับไอ้ปิงหน้าตาเหมือนกันเลย
นี่ไอ้กูจะเอาที่ตรวจวัดพี่ไปเอง
กูปิงก็ปินกะไอ้ที่ตัวมาพี่นี่
เฮ้ยกูมีแล้วกูมีแล้ว
ATK เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่นะนั่นนะ
งั้นกูแล็ปท็อปไปกันในแท็บเล็ต
เอามาวิวมาเอา drop มา drop มา
เออ
drop มา drop มากูจะเอานั้นแหละ กูจะเอากล้องไปตั้งด้วย
ไปตอบข้างล่างเนี่ย
โอ้ยโอ้ย lag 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 โอ้โห
ตามเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาเลยมา
อุ้ยเฮ้ยไม่งครับ
เอ้ย
เจ๊ที่กู
เฮียไอ้เฮียวิวแค่เข้าไปเสียงก็เปลี่ยนแล้วอะเมื่อกี้เนี้ย
แล้วมึงดอกคุยอะไรไว้ตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
มึงจะทิ้งไฟฉายทำเหี้ยอะไร
ไม่ใช่กู กูมาละไอ้ผีเหี้ยกูมาละ เร็วๆ
ตรงไหนติดลบแล้ว
กูกลัว
กูเหี้ยอะไรตีนเดี๋ยวกูไม่ใช่ก่อน
อุณหภูมิเท่าไหร่นะวิวซึ่งจะมีพี่อ่ะ
ติดลบ
โอเคติดลบเปิดไฟ
กูยังเปิดไฟฉายตัวเองไม่เป็นเลย
ในที่สุดผมก็มาแล้ว
เฮ้ย ใครปิดไฟไว้ไอ้เหี้ย
กูออกแล้ว
มึงกลัวอะไรติน
ใจเย็น มีเดียม
เออแค่มีเดียมไอ้วิวตินไม่น่ากลัวหรอกมีเดียม
ทุกคนดอไปหมดแล้ว
กู enjoy มากเลยตอนนี้เครื่องกู
มองตาม
lag ชิบหายเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
enjoy สัตว์
กูเห็นกูดับ
มีไฟฉายอยู่
เราควรที่จะไปหาอันนี้ก่อนนะเว้ย
วิว ถ้ากูโดนพี่หลอกบอกกูด้วยไอ้เหี้ยคือแบบเราเล่นเล่นอยู่อย่างแล้วเครื่อง lag เงี้ยไอ้เหี้ยแล้วพี่ผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูกลัวตายไอ้เหี้ย
ไอ้ยปิงก็ไม่ได้เยอะนี่ว่า
ด้วยคิด
แต่อันนี้ไม่ได้
ไอ้ตินเจอดำเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเจอแค่นตัวเองไอ้เหี้ย อะไรพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
อะไรมึงจังวะทำไม
โอเคกูมาละ
ไป
อัน
เปิดไฟฉายไปเนี่ย
ไอ้วิวมึงไปไหนเหรอวะ
เปิด
สักที่นึงอะ
เฮ้ยใครปิดไฟวะไอ้เหี้ยไอ้ตีนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ติดอะไรกูยังเปิดไฟตัวเองไม่เป็นเลยอ่ะ
มึงกดลูกไฟฉายสิวะเฮ้ย
ไม่ ผมเก็บไม่ได้อะ
รู้สึกกูกลัวจังเลยอ่ะ
กลัวอะไรวิว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ตินมาก็กูติน เราไม่กลัวเว้ยเพื่อน
ไอ้ มึงคนที่ใช่ มึงคนที่ใช่ห้องปั่นไฟกันเหรอ
ใช่กูกำลังหาอยู่เพื่อน ห้องปั่นไฟใช่ไหม โอ้
เฮ้ยพี่มีไฟฉายไหม
มีนะไอ้เหี้ยมันมีคนทิ้งไว้หน้าเนี่ย
พี่ทิ้งไหมผมเดี๋ยวเปิดให้
ไอ้ตีนตามกูมาเร็ว
อยู่ไหน
เฮ้ยไอ้ตีนกูได้ยิน
อุ้ย
กูเจอแต่วิ
เสียง มันมีตัวอะไรผ่านไป
นี่
เดี๋ยว
นี่ผมเดินกับใครเนี่ย อุ้ยเฮียแล้ว
ไอ้ดำตรงนี้ใครเนี่ยหรือมีดำสองคนวะ
เชี่ย
กูเป็นไอ้ดำเอง
อ้าวไอ้เหี้ยตีนมึงเดินใกล้ดำเหรอ ไอ้เหี้ยเหี้ยเสียงเพลงเปลี่ยน
แสดงว่า
กูยังเปิดไฟไม่เป็นเลย
โดนไฟตัดไปแล้วไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันจะล่าปะวะ
ไปถึงไฟตัดมันไม่เกี่ยวมึงใช้เพื่อนไฟเยอะเกิน
เปิดไฟเยอะเกิน
ผมลงไปเอาไฟฉายก่อนได้ไหมเนี่ย
แต่กูลืมเปิดไฟตัวเอง
ตอนนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันล่าแล้วมันล่าแล้วมันล่าแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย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  เสียงเพลงน่ากลัวมาก
มันล่าได้
พี่ชายพี่ชาย
ใครวะ
พี่ชายนอน
ไฟกูว่า
วิ่งได้ไง
เฮ้ยพวกมึงออกมาตั้งหลักข้างนอกก่อนดิ
ไม่เกี่ยวทางบอกเว้ยอยู่ไกลมืด
เฮ้ยพี่ชายมันเก็บไฟฉายไม่ได้มันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไหนอันไหนอะ
เนี่ยไฟฉายตรงเนี้ย
กูรู้สึกไม่ค่อยสบายว่ะ
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย ไม่มีแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะรับสายรับสายแป๊บ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ พี่บอสตอนนี้ คุยกับ เพื่อนๆอยู่อ่ะมันอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย เพลงเปลี่ยนอ่ะมันระทึกจังเลยอ่ะ
เจอทางออกแล้วกูจะรอดแล้ว
เนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกพูดเรียกจะพูดไง
<laughs> เฮ้ยเอาไอ้เฮียตีนอยู่ข้างในคนเดียวอ่ะไอ้ตีน
อ๋อ
ครับกลับแบ็คกูกลัว
เนี่ ยมันมีไฟฉายอย่างเงี้ยมันไฟฉายมันลอยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีไฟใช่บั๊กเปล่า อันนี้เอางี้อ่ะไอ้น้องเอาของพี่ไปอ่ะ
ไฟฉายลอยได้
พี่ทิ้งให้แล้วอ่ะเอาไป
เนี่ยคนวัดอุณหภูมิวัดไม่เป็น
โอ้ยจี้จกไข่
มาไปพร้อมกันทุกคนสี่คนเราต้องไปพร้อมกัน
เอ๊ะแมปอะไรอ่ะ
Specter Specter
สเปกเตอร์
สเปค
ว่าแม่งอยู่ชั้นสอง
จริงเมื่อกี้กูไปชั้นสองแม่งเสียงเพลงแม่งระทึกมากเลย
สเปกเตอร์อะไรพี่สองหรือหนึ่ง
หนึ่ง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 
โอ้ดีแล้วดีแล้วที่เล่นหนึ่ง
เฮ้ยไอ้มืดมึงใจกล้าหาญจังวะ รอพวกกูด้วยดิ
ใจกูกล้าหรอก กูใจไม่กล้าหรอกพุ่งเร็ว
อสูรกายวัตฟ้า แปลทำตึง
คือเดินสายผิดกูรู้เรื่องอย่างนั้น
ๆไอ้เหี้ยกระดูก
ไหนวะ
ๆเอ้า นึกว่าไอ้ริวมันเล่นด้วย
จริงกูถูกข้อมึง
กระดูกคออะไรไอ้ที่กูยังมีครบอยู่ มึงต้องแล้วถ้ามันมีกระดูกนี่มันเป็นอะไรวะวิว
เล่นด้วย
ถ้าถ่ายรูป
เฮ้ย
ได้เงินด้วย
เฮ้ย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  มันล้ามันล้าปิดประตูปิดประตู ปิดไฟ
เอ้ย
ปิดไฟ ปิดไฟไอ้เหี้ย มันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย กูเห็นตัวมันแล้ววิว
อ่ากำลังให้ฟังจริงๆสเปกเตอร์ดู
ใครตายวะ
ผมไม่รู้อะ คือพี่บอกให้ปิดไฟใช่ไหมผมเก็บไฟฉายไปเลยอะ
นั่นแหละมันต้องปิดไฟไอ้เหี้ยแม่งเดินเข้ามาเป็นตัวเลยแต่มึงไปรอดูในคลิปกูเห็นเต็มๆเลยไอ้เหี้ยแม่งเดินมาเป็นตัวเลยสัส
เออมัน เออผมตายห่าแล้วอะผม อะไรมั่ง
กูอยากจะ
โอ้ยโอ้ย
ปั่นไฟแบบนี้เพราะกู กลัวความมืด
โดนลูกคงหรือยัง
เอ้ยผมทำ
ไอ้กล้อง
เป็นวิญญาณที่ทำอะไรมั่ง
มันก็เดินเล่นไงเพื่อนมันอยากเฮ้ยวิววิวห้องนี้มีผีวิวติดลบติดลบ
ทำอะไรไม่ได้
ไอ้สัตว์แล้วอยู่ห้องข้างๆด้วยนะ
ไม่มีใครเลย
ชิบหายละ
พี่อยู่ห้องเดิมปะ
ชิบหายแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลยไอ้วิวมึงอยู่ไหนวะ
ไม่ใคร
ขอโทษที โทษทีไอ้ปิงนี่แหละ
กูไม่มีไฟฉายไอ้เหี้ยมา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 กูใครวะเนี่ยนี่ใครวะไอ้ตินไอ้ติน ไอ้ตินไอ้เหี้ยมันล่าแล้วไอ้เหี้ย
มันก็รีบมากเกิน มึงไปได้
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
นี่เข้าประตูมัน
กลับไปห้องเดิมไอ้เหี้ย
เฮ้ย รัก อ่า
เชี่ยเชี่ยใครถ่ายรูปวะ
เฮ้ยพี่วิวใส่ไอ้ในวิชั่น เสียงดังตีดตีดตีดน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี
เฮ้ย เฮ้ยใครปิดประตู
เวียอยู่ ไม่ใช่กู เวียอยู่
ผมเป็นผีนี่ผมเห็นผีด้วยกันได้ไหม
พูดได้มีเหตุผลดีนะ
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร ยาน พี่วิว
ไม่ใช่กู
ไอตินไอตินเปิดไฟฉายดิไอตินไอตินแผ่นไฟฉายมาให้กูดิ
ยาก
ตินดอกไฟฉายมาดิ
แล้วกู
<laughs> กูขอโทษเพื่อน
หรือที่คุยทำเรียกว่าอะไรนะ
ต้องพิมพ์เว้ย
มันต้องมันต้องพิมพ์ไอเกมนี้มันพูดไม่ได้อะ
ดูกล้องอยู่กล้องที่กำแพงเลยมองไม่เห็นที่อะไรเลย
พวกพี่นี่แก๊งสเปกเตอร์
กูเกลียดเสียงเพลงเกมนี้ กูเกลียด
ใครก็ได้ไปเปลี่ยนมุมกล้องมองไม่เห็น
เฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เอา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 
มันตามหลังอยู่มันตาม
อ้า
เรียบร้อย
ติดแม่กลับบ้านกันดีกว่าไหม
เฮ้ย
เออไปเลย
ไอ้บุคีอะ
อ้อนกลับบ้านเลย
หมดหน้าที่กูแล้วดูกล้อง
ได้ได้ เดิน
แกง
ไปเร็ว
เดินเดินเลยได้เลย เดินได้เลยผม
มึงทิ้งกล้องไว้กล้องราคาที่เดียว
เชี่ย
ไอ้ อ่ะมาตรงนี้แหละ
โอ้
ไป
แล้ว
เปิดไฟดูกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเลย
เดินเดินได้เลยเดินได้เลยผมดูให้อยู่
เออรักษาเดี๋ยวกูหาได้ผีซิงเว้ย
มองไม่เห็นกูไม่ไปฉาย รอไปด้วยเฮ้ย กล้องหน้าเลย ไป
อยู่ไหน สเปกเตอร์
เฮ้ย
ไม่ค่อยน่ากลัวเลยว่ะวิวเอาโหมดไอ้นี่ดิ
เฮ้ยตัวอะไรแวบๆอะ
แบบน่ากลัวสุดอะ
เฮ้ยตัวอะไรแวบๆอะ
ก็จริง
ตัวอะไรแวบๆอะ
ที่แม่กูว่าแม่มันใหญ่
จริงแม่มันใหญ่
เรียกเตือนตุ้มตุ้ม
กูลองไปฉายกู
ไม่เล่นคำพงอะ
เฮ้ย ทำไมมีโทรศัพท์เข้ามาด้วยวะ
เก็บกาก เอาเดอะมิมิก
ว่ามี spirit box ด้วยกูเดา
กูได้ยินเสียงคน เดิน
ไอ้เหี้ยทำไมค่าติดสีเหมือน
ยังไม่มีใครกดกลับบ้านเหรอ
กดไงอ่ะ
ตัวขึ้นรถแล้วก็กด
Demon กูว่าเป็น demon
ขึ้นรถแล้วมีปุ่มกดกลับมาเลย
เฮ้ยกูเห็นผีกูเห็นผีไอ้วิวกูเห็นผี
กูเดา
เฮียพี่อยู่ตรงรถ
กูพยาน
มึงเห็นผีป่ะวิวมึงไม่เห็นหรอกกูเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงเห็นผีป่ะ
อ้าวกับผมนี่แหละ
อ๋อเลย
กับผมนี่แหละ
กูเชื่อว่าเป็น demon
คือตอนนั้นนะพี่มันเดินตามร่างพี่เลยแบบ อยู่ๆมันก็เกิดอะต่อหลังพี่เลยแล้วมันก็ชึบตาย
กูเว้ย
ไอ้เหี้ยบัญชี
พี่แม่งโคตรเก๋อะ
จริง
ไอ้เหี้ยกูทาย objective หมดถูกหมดเลย กูมั่วถูก
เฮีย กูเฮีย
พี่แบบโคตรเทียแบบ
แต่แม่ง กูมันไม่ใช่พี่ตัวที่แม่ง
พี่ พี่ปิงเดินอยู่ดีๆแล้วก็โดนพี่ฆ่าตายพี่แม่งโคตรเก๋
จริง พี่หวีไปเฮีย
อีบาย มันเล่นได้แค่สี่คนว่ะอาร์ม
เฮ้ยงั้นให้ไออาร์มเข้ามาเล่นก่อนไออาร์มเข้ามาเล่นก่อนเดี๋ยวกูไอ้นี่กูไปหาแป๊บ